ยาวมากนะคะสวมหัวได้นี่พี่ตั้มพี่ตั้มลองสวมหัวให้หน่อยเดี๋ยวจะให้ลองให้น้องผู้ชายมาสวมให้ดูเนาะอ่ะพี่ตั้มลองสวมนิดนึง
นี่ครับ
นี่นะคะผู้ชายตัวไม่เล็กเลยนะคะนี่
ไซส์นี้นะครับประมาณนี้นะ ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่
ไม่เล็กไม่ใหญ่ด้วยนี่ค่ะสับนี่เลยนะคะก็ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ confirm ว่าสามารถใส่ได้แน่นอนเลยนะคะนี่อ่ะโอเคครับขอบคุณครับนะคะก็มีหลายลายนะคะแล้วก็นอกจากลายเบนซ์หัวมังกรแล้วก็จะมีลายเบนซ์นะคะสำหรับอันเนี้ยจะไม่ใช่หัวมังกรนี่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นเบนซ์ล้วนๆบางคนก็จะไม่ชอบแบบงานที่เป็นเบนซ์หัวมังกรเนาะอ่ะอันนี้ก็จะมีเบนซ์ล้วนด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแบบที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้พี่ซาซาร่าบอกว่ารอรางวัลออกมือสั่น
ประมาณนี้นะครับ
<laughs> เยอะมากนะคะอ่ะนี่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นลายที่เราเรียกว่าลายบิดนูนเนาะลายบิดนูนอ่ะลายบิดนูนนี่ค่ะตัวนี้เป็นลายสร้อยคอนะคะความยาวของเส้นนี้อยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วสวมหัวได้แน่นอนค่ะประมาณนี้เลยนะคะส่วนความยาวยี่สิบสามก็ประมาณนี้นะคะก็จะมีเป็นลายเบนซ์กับลายบิดนูนที่เพิ่งมาวันนี้เลยนะคะดักดูคอตกิสองบาทยาวยี่สิบนิ้วมีไหมจ๊ะน่าจะน่าจะมีเนาะเอาแบบตันกระโปรงมาก็ได้ค่ะนะแล้วก็แอบอวดก่อนว่ามีลายนี้เข้ามาเส้นนี้ความยาวยี่สิบสองได้ค่ะพี่วิไลวันรอสักครู่นะคะเดี๋ยวให้น้องไปเช็คในสต็อกให้นี่ค่ะสำหรับเส้นนี้ก็เป็นน้ำหนักทองหนึ่งบาทเช่นกันนะคะตัวสายค่ะจะเป็นลายเบนซ์แล้วก็ตัวแต่งข้างนะคะจะเป็นเม็ดกลมสลับดอกพิกุลแล้วก็มีสลับเอ่อเม็ดแบบตัดลายแบบลักษณะคล้ายๆดิสโก้ด้วยนะคะพี่วิไลวันนี้บาทละเท่าไหร่นะคะก็วันนี้รวมค่ากำเนิดก็ประมาณ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย ขึ้นไปค่ะพี่นะคะสวยมากๆนะเส้นนี้มีความยาวที่เข้ามานะคะเป็นความยาวยี่สิบสองนิ้วขอไม้บรรทัดที่หนึ่งจ้ะอ่ะโอเคนะคะนี่เลยอาทิตย์ที่แล้วจัดไปขอบคุณมากเลยค่ะใช่แล้วระหว่างรอหวยออกนะคะมามาชมทองกันดีกว่าเนาะนี่ค่ะก็ความยาวยี่สิบสองนิ้วก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะอันนี้แบบ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ปัดไปเป็นยี่สิบสองแล้วกันนะคะนี่ค่ะความยาวเนาะก็ลายนี้ก็สวยก็เป็นลายยอดนิยมนิดนึงสำหรับพี่วิไลวันนะคะบอกว่าขอดูลายนี่ค่ะคอตกิตนะคอตกิตตันๆนี่นะคะน้ำหนักสองบาทเนาะนี่นะคะ น้ำหนักเส้นละสองบาทนี่ค่ะก็ถ้าเป็นเส้นด้านขวาของจอนะคะก็จะเป็นแบบโปร่งนิดนึงซึ่งจะแบบดูใหญ่กว่านะคะแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นแบบน้ำหนักสองบาทแต่เป็นแบบตันซึ่ง เอ่อถ้า ส่วนใหญ่แล้วความเข้าใจของผู้ชมอ่ะก็คือถ้าเป็นโป่งอ่ะจะคิดว่าตันแต่จริงๆไม่ใช่เอ่อจะคิดว่าเป็นเป็นลายที่ดูใหญ่นะคะแต่จริงๆแล้วถ้าลายเล็กเนี่ยจะเป็นลายตันมากกว่าค่ะ สนใจแหวนลายดอกจิกสองบาท ดอกจิกเป็นไงอ่ะ เอ่อส่งภาพเข้า inbox ให้นิดนึงได้ไหมคะ
สี่เหลี่ยมเปล่า ข้าวหลามตัดหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะลายดอกจิกเป็นลายลายประมาณไหนเอ่ยอ่ะอันนี้ฝากเก็บก่อนนะคะ
แบบใช่ไหม
สวัสดีค่ะพี่สมรัก โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูลายสวยๆถัดไปกันนะคะ ท่านใดอยากชมลายอะไรก็เม้นไว้ได้นะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็ จะเอามาคั่นแนะนำแล้วก็รีวิวให้ชมหน้าไมค์แบบสดๆกันเลยนะคะ ถัดไปนะจ๊ะก็จะเป็นลายความยาว เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบอ่ะมาดูความยาวยี่สิบกันบ้างนะคะมีลายที่จริงๆเป็นลายที่เข้ามาแล้วอะเนาะแล้วก็หมดไปแล้วก็นำกลับเข้ามาอีกนะคะบางท่านก็ไม่ทันบางล็อต ก็จะเป็นลายเลสนะคะ นี่ค่ะ พี่เออเขาบอกว่าเป็นลายแหวนบาทหนึ่งเป็นดอกจิกแบบแบบน่าจะเป็นแบบตัดลายอะไรเงี้ยกากบาทนะคะอ่า อยากดูสร้อยที่น้องโอใส่ปลดจากคอก็ได้นะคะเส้นนี้น้ำหนักสามบาทค่ะเป็นลาย U-Link นะคะลักษณะข้อจะเป็นแบบตัว U หนูไปเอา U-Link มาอีกเส้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายเลสน้ำหนักหนึ่งบาทนะคะงานเมื่อสองสามวันก่อนรู้สึกว่าจะมีพี่ที่ชื่อสิงห์ถามอยู่เนาะวันนี้ไม่แน่ใจมามาออนไลน์ด้วยไหมนะคะอันนี้เป็นลายนี้นะคะตัวนี้จะความยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะใช่ไหม จำไม่ได้ สิ้นเดือนแวะมาได้เลยค่ะพี่แต่ว่ายังไงก่อนเข้ามาโอ้อยากให้พี่วิไลวันเช็คนิดนึงนะคะว่าเส้นที่ดูเมื่อสักครู่ขายไปแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ต่อไปอ่าเส้นนี้ความยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะเป็นลายงานแบบเป็นเลสแบนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ชมงานใกล้ๆนะคะงานตัวนี้ค่อนข้างจะสวยมากๆนะคะเพราะว่า ลักษณะการซ่อนการเชื่อมต่อเนี่ยค่ะก็จะทำได้ดีมากแล้วก็ค่อนข้างเนียนแล้วก็ละเอียดด้วยนะคะ สวัสดีพี่พระลอยพลอยนะคะ พลอยพลอยพูดเร็วๆเป็นพลอยใช่ไหมคะ สร้อยคอที่ใส่สร้อยคอสามบาทค่ะสามบาทอ่ะจะมีสามบาทนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวรีวิวขั้นให้นิดนึงนะคะมีคนถามเยอะมาก นี่ค่ะลักษณะลวดลายค่ะจะเป็นลักษณะเหมือนตัว U แบบนี้นะคะเราก็เลยจะเรียกลายนี้ว่าลาย U-Link นะคะนี่ ใช่เลย ขอบคุณค่ะพี่สมรักนะคะ อ่านี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูลายใกล้ๆ เห็นลายชัดเจนเนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้ เอ่อตัวนี้ตันนะคะพี่ตุ๊กติ๊กที่โอใส่อยู่ค่อนข้างตัน เพราะว่าสังเกตได้ว่าบางคนจะคิดว่าเป็นแค่สองบาทนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นสามบาท เพราะว่าบางทีลูกค้ามาหน้าร้านก็จะบอกว่า สร้อยสวยสร้อยที่น้องโอใส่สวยสักสองบาทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าเส้นนี้สามนะคะ ค่อนข้างตัน แล้วก็มีสายปรับความยาวให้ด้วยแบบนี้นะคะ จะมีตัวสายทิ้งให้ด้วย ถ้าใครอยากใส่สั้นๆแบบที่โอใส่นะคะ ก็ ขยับขยับข้อได้นะคะ นี่ค่ะ เราสามารถคล้องข้อนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าชอบสั้นมากๆนะคะ ก็สามารถคล้องแบบนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้สร้อยสั้นลงแล้วข้างหลัง ด้านหลังนะคะจะทิ้งความยาวเก๋ๆนะคะ เนี่ยมันก็จะสามารถทิ้งความยาวได้ อ่ะ อันนี้คือน้องหนูนะคะ แล้วก็เส้นต่อไปค่ะ น้ำหนักหนึ่งบาท เมื่อวานไปจัดต่างหู ขอบคุณค่ะนะคะ นี่นะคะ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำหนักหนึ่งบาท ความยาวของเส้นนี้จะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ ตัวลวดลายหัวด้าน นี่ก็จะเป็นหัวจรวดนะคะ หัวจรวดก็สวยแล้ว นี่ นี่ค่ะ แล้วก็สายเป็นลวดลายเบนนะคะ ตัวนี้เขาจะทำเป็นตุ้มแต่งมานะคะ สวัสดีค่ะพี่นก อ่า เราจะกินเหลาๆนะคะ นี่ค่ะ ตัวตัวแต่งนะคะ จะเป็นงานตุ้มฉลุ แล้วก็เป็นลายหัวใจนะคะ ความหงายแบบนี้ สามารถกลิ้งได้แต่ว่าไม่ไม่สามารถไหลได้นะ ตลอดทั้งเส้นเลย นี่ค่ะ สวยมาก อย่างเส้นนี้ก็วันนี้จะอยู่ที่ ถ้ามาหน้าร้านก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย นะคะ แต่ถ้าจัดส่งก็จะอยู่ที่ว่าจัดส่งที่ไหนด้วยในหรือต่างประเทศประมาณนี้นะคะ ป้าดอกบัวสวัสดีค่ะ มาดูหลายวันแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาดูขนาด ยี่สิบ นิ้วที่เข้าใหม่วันนี้กันนะคะ ก็จะมีลวดลายประมาณนี้ หลักๆก็จะเป็นงานที่เป็นเบนซ์นะคะ เป็นลายเบนซ์ แล้วก็มีเป็นลายพวกงานบิดแบนนะคะ บิดแบนประมาณนี้เข้ามาใหม่นะคะ ลายเบนซ์ล้วนก็เข้ามาประมาณห้าเส้นนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบนซ์ล้วน แล้วก็ขนาดความยาว ยี่สิบ นิ้วนะคะ น้ำหนักหนึ่งบาทเนี่ย เราจะมีเอ่อเป็นหัวมังกรด้วยนะคะ ลายสวยมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูลายใกล้ๆเนาะ อยากให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ หัวจรวดนะ นี่ค่ะ หัวจรวดก็จะมีเดินลายนิดหน่อยด้วยนะคะ แล้วก็ตัวสายนะคะ เบนซ์ นี่ค่ะ สองหน้าไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่สมพงษ์ วันนี้ วันนี้ได้มาทันดูไลฟ์สดด้วยนะคะ วันนี้ราคาทองขึ้นหรือลง เอ่อถ้าเทียบกับเมื่อวานนะคะ วันนี้ถือว่าราคาขึ้นจากเมื่อวานค่ะ เมื่อวานประมาณ สองหมื่น รวมค่ากำเนิดนะคะ ประมาณ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย วันนี้มันจะประมาณขึ้นมาประมาณ สองร้อย จากเมื่อวานค่ะ แต่ว่าทองมันก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ยค่ะ ร้อย สองร้อย ร้อย สองร้อยนะคะ เส้นต่อไปอ่ะเป็นลายเดียวกับเมื่อกี้ แต่ว่าคนละความยาวนะคะ อันนี้ก็ความยาว ยี่สิบ นิ้วนี่ค่ะ ยี่สิบ นิ้วนี่เนาะเดี๋ยววัดเทียบไม้บรรทัดให้ดูนะคะ นี่เลย อ่ะ นี่นะคะ สี่เสาหนึ่งบาท มีค่ะ สี่เสาหนึ่งบาท สี่เสาหนึ่งบาทมีไหมคะ สี่เสาหนึ่งบาท
สี่สองหนึ่งบาทเมนยาวนะ
น่าจะมีสั้น มี อ่า มี มี มีอยู่นะคะพี่ เอ่อ พี่เพนสตหีบสวัสดีค่ะ ข้อมือหนึ่งสลึงอยากดูได้ค่ะ เดี๋ยวโอรีวิวหนึ่งบาทเสร็จแล้วเดี๋ยวโอจะเอามือหนึ่งสลึงมาให้ชมนะคะ เส้นนี้นะคะ ข้อมือแบบฮิตมากลายนี้นะคะสร้อยคอก็มีนะ ไม่ได้มีแต่ข้อมือนะ นี่ค่ะ เป็นลายนี้นะ จึ๊ด เส้นนี้ความยาว ยี่สิบ นิ้วก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นแบบคุณผู้ชายอ่ะก็จะใส่แล้วแบบเป็นเลสสั้นๆประมาณนี้นิดนึง แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะจะใส่แล้วดูยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นี่ ปิ้ง ลายนี้เลยนะคะ เงาเงาเกลี้ยงเกลี้ยงแบบนี้เลยค่ะ น้ำหนักทองอยู่ที่หนึ่งบาท แล้วก็ตัวนี้นะคะไม่มานานแล้วนะคะ ก็จะเป็น ลายเดนแล้วก็แต่งข้างด้วยตัวนี้ค่ะ สวยมาก เส้นนี้ก็น้ำหนักหนึ่งบาทนะคะ ความยาว ยี่สิบ นิ้วค่ะ เส้นนี้ก็รวมค่ากำเนิดประมาณ สามหมื่นสามร้อย นะคะ รวมจัดส่งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็สามารถแจ้งประเทศมาได้นะคะ นี่เลย จริงค่ะพี่ ทุกรูปแบบนะคะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปมีอะไรสวยๆอีกนะคะ วันนี้มีของสวยจริงๆจริงๆมีของเข้าเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าโอ้จัดสต็อกแล้วก็ขึ้นหน้าร้านไปแล้ว ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดนะคะ อยากอยากชมอะไรก็บอกได้เลยนะ เดี๋ยวโอจะเอาจากหน้าตู้รีวิวให้ชมนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็เป็นหนึ่งบาทสองสลึง เนี่ยค่ะ ก็จากหน้าร้านเนาะ ใครอยากชมอะไรบอกได้นะคะ นี่เลย เอ่อ พี่พัฒฤดีนะคะ สองบาทมีค่ะพี่ แต่ว่าสองบาทจะเล็กกว่าที่โอใส่เล็กน้อยนะคะ สองบาทจะเล็กกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็อ่ะมาดูเส้นนี้กันดีกว่า นี่ค่ะ ลายนี้จะเป็นลายเบนซ์แล้วก็แต่งข้างด้วยเขาเรียกว่าลูกปัดเนาะ ลูกปัดแล้วก็มีแบบฝังพลอยด้วยนะคะ นี่ จืดสวยไหมนะคะ หัวก็น่ารักนะคะ ก็คือ เขาทำหัวคั่วค่ะ เป็นลูกบอลกลมๆด้วยนะคะ ให้เข้ากับชุดลูกบอลที่แต่งข้างด้านข้างๆนี้นะคะ คือออกแนวน่ารักมาก เส้นนี้ความยาวอยู่ที่ สิบแปด เซนติเมตร เออ สิบแปด นิ้วนะคะ ขอบคุณพี่สุนันทามากๆเลยนะคะ แล้วก็พี่ชีวิตใหม่สองบาทมีนะคะ มีมีหมายถึงว่าลายอะไรก็ได้หรือเปล่าคะ ข้อมือสองบาทเปียเหรอ เปียเปียมีหลายแบบค่ะพี่ นะคะ ตัวนี้นะคะสร้อยคอใครเคยใส่บ้าง เป็นลายดิสโก้หนึ่งบาทนะคะ ลายดิสโก้หนึ่งบาท น้ำหนักนี่หนึ่งบาท นะคะ เส้นนี้ลายดิสโก้หนึ่งบาทค่อนข้างตันนะคะ ความยาวอยู่ที่สิบแปด โอเคค่ะ พี่อมรดิตเนาะเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวจบ หนึ่งบาทชุดนี้เราจะไปดูข้อมือหนึ่งสลึง แล้วก็ไปดูสร้อยคอกันเนาะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ ลายดิสโก้ ใส่ออกมาประมาณนี้นะคะหนึ่งตัวนี้หนึ่งบาทความยาวอยู่ที่สิบแปดนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ออกมาก็จะยาวประมาณนี้ นี่ค่ะ โอเค ข้อมือ โอเค สวัสดีพี่ไก่ซ่านะคะ สวัสดีพี่ไก่ซ่า นี่นะคะ โอเค มีลายอะไรอีกเก๋ๆอ๋อมีลายนี้อีกนะคะ แป๊บหนึ่งนะ จึ๊บ อยากชมสี่เสาแบบหนึ่งบาทกับสองบาทแบบสั้นๆหน่อย นี่นะคะ มีลายนี้เข้ามาเพิ่มนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ นอร์เวย์ส่งค่ะนะคะ ตัวนี้น้ำหนักหนึ่งบาทเช่นกันนะคะ ตัวสายเป็นลายเบนซ์ค่ะ แล้วก็มีแต่งข้างด้วยเอ่อปล้องเป็นพลอยนะคะ สวยมากลองดูเลยนี่เดี๋ยวให้ดูแบบเต็มเส้นกันเลยนะคะ เก๋ไก๋มาก แล้วก็เส้นนี้ความยาวอยู่ที่สิบเก้านิ้วนะคะ สิบเก้านิ้วใส่ออกมาก็ไม่ เพราะว่าไม่ยาวนะ ไม่ยาวแล้วก็ไม่สั้น ใส่ออกมาประมาณนี้นะคะ นี่คือใส่จริงปึ้ง เนี่ยค่ะ ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้เลย นะคะอ่ะ ต่อไปเดี๋ยวหนูเตรียมมือหนึ่งสลึงให้พี่นะคะ เอ่อคุณโอ้ใส่โซ่ฝรั่งความยาวสิบหกนิ้ว แป๊บหนึ่งนะคะ ความยาวสิบหกนิ้วโซ่ฝรั่ง น้ำหนักเท่าไหร่คะพี่ดีอ๋อหนึ่งบาท โอเค เป็นข้อความที่ต่อกันเนาะ วันนี้เสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่ห้างมีจัดโปรโมชั่น ของเออมีเขาเรียกว่าอะไรจัดอีเวนต์ใช่ไหม อืม อ่ะหนึ่งบาทยังไม่หมดนะคะสำหรับสร้อยคอที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็จะมีงานแฟชั่นด้วยนะคะ เดี๋ยวโอเอาเส้นนี้ออกก่อนเพราะว่าจะได้ลองใส่ สร้อยลายสวยๆให้ผู้ชมได้ชม ปึ๊บ อ่ะเอาออกแป๊บหนึ่งนะคะ มีลายนี้เข้ามานะคะ มีใครชอบไหม จริงๆอาทิตย์ที่แล้วเข้ามารอบหนึ่งแล้วนะ แล้วก็หมดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ นี่ เป็นลายนี้นะคะ สายจะเป็นงานเลดแบนนะคะ เลดแบนประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นงานแบบตัวอักษร ซี ดี เส้นนี้น้ำหนักหนึ่งสลึงนะคะ ความยาวเริ่มต้นอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า นิ้วนะคะ แล้วก็มีสายเพิ่มความยาวด้วย นี่ค่ะ ตัวนี้เขาจะมีสายห้อยด้านหลังให้ด้วยนะคะอ๋อสวัสดีพี่ธัญวรรณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ มีห้าบาทที่เป็นลายพิกุลกลมทั้งเส้นหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะ โอเคนะคะปึ๊บ เดี๋ยววางจับก่อน ตัวนี้จะเป็นประมาณนี้นะคะ เวลาสวมใส่ออกมา เห็นไหมมองไม่เห็น เนี่ยค่ะ ใส่ออกมาจะประมาณนี้เลย มันปึ๊บเนี่ยค่ะ เส้นนี้น้ำหนักทองอยู่ที่หนึ่งบาทนะคะ แล้วก็ ฮะ หนึ่งสลึงเหรอ โอ้ พูดผิดเหรอพี่ <laughs> พูดผิดเหรอพี่อ้อย นี่ค่ะ ตัวนี้หนึ่งบาท เดี๋ยวแปะดีๆก่อน จับดีๆก่อนมันบิด อ่า นะคะ เดี๋ยวเวลาเราใส่จริงๆเนี่ย ใส่แล้วพอดีสร้อยคอมันก็จะไม่บิดเนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะ เส้นนี้หนึ่งบาท ความยาวสตาร์ทของเส้นนี้นะคะ อยู่ที่ สิบห้าจุดห้า แล้วก็ใส่ได้ยาวสุดนะคะ สิบเจ็ด สิบเจ็ด นิ้วประมาณนี้เนาะ ใส่สวยนะคะ ปิ้ง ขอดูกำไรหนึ่งบาทด้วย อ๋อ วันนี้มีนิดหน่อยนะคะ วันนี้มีนิดหน่อยปึ๊บ
พี่โอแค่งานใหม่ปะแค่งานใหม่
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาข้อมือหนึ่งสลึงก่อนนะ แล้วหนูจดไว้ว่าต่อด้วยอะไรนะคะ อ่ะ ดิสโก้เหรอคะ ตอนนี้ดิสโก้น่าจะมีสอง หนึ่งสลึง สองสลึง สองบาท แล้วก็หนึ่งบาท สองบาทมีไหม
สองบาทไม่มี
สองบาทไม่มีนะคะ ที่ร้านรับกรอบพระไหม เอ่อ มี มีรับทำนะคะ พี่ แอล ไอ อี จิ จินจุธานะคะ มีรับทำอยู่ หนึ่งบาทวันนี้นะคะ ก็จากพี่นุชซี่อินฮอลแลนด์นะคะ หนึ่งบาทวันนี้รวมค่ากำเนิด แล้วก็รวมค่าจะส่งภายในประเทศจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย ขึ้นไปนะคะ อ่ะ เรามาดูลายต่อไปนะกันนะคะ ตัวนี้ จะเป็นลายเบนซ์นะคะ แล้วก็ห้อยจี้ตัว H H ชู H ชูนี่ค่ะ นี่นะ จะมีทั้งหมดสามสีนะคะ มีสีดำ นี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ซูมหน่อย อ่ะ มีสีดำนะคะ แล้วก็มีสีขาว แล้วก็มีสีส้มนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู สีดำก็จะเป็นสีฮอตนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ เอฟ เจ ดี อาร์ อาร์ สวัสดีพี่หัตถยานะคะ โอเค นามสกุลนำได้เลิศคล้ายๆกันค่ะ ปึ๊บนี่ค่ะเวลาสวมใส่นะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลย สำหรับเส้นตัว H นี้นะคะ ระดับความยาวที่โอใส่เนี่ยก็คือสิบเจ็ดนิ้วจะใส่ออกมาประมาณนี้นะคะเราใส่เสื้อเยอะเกินไปไหมนะคะ โอเคค่ะพี่เอียดหนูไปแพ็คของให้พี่เอียดด้วยโอเคแพ็คของให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่เอียดของพี่เอียดจะเป็นสร้อยเลสแล้วก็ห้อยซีซีเนาะ เอ่อพี่เอ๋คอซีดีอยู่สามหมื่นกับห้าร้อยค่ะพี่เอ๋ สามหมื่นห้าร้อยนะคะแล้วก็เป็นงานฝังพลอยด้วยพี่เอ๋ราคาดีมากๆนะคะ ขอดูสร้อยคอสองสีหนึ่งบาทหน่อยนะคะสองสีหนึ่งบาทอ่าได้ค่ะเดี๋ยวรอคิวแป๊บเดียวนะคะ เส้นต่อไปค่ะลายนี้เลยนะคะเพิ่งเข้ามาวันนี้ จะเป็นลายเบนซ์นะคะแล้วก็ห้อยสามตุ้มนี่ค่ะ เส้นนี้ก็น้ำหนักหนึ่งบาทเช่นกันนะคะเส้นนี้ก็น้ำหนักหนึ่งบาทสายเป็นลายเบนซ์เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะลายเบนซ์นี่ ดูกันบ่อยมากนะคะแล้วก็ตัวจี้นะคะดูงาน ให้ดูงานตัวจี้ก่อนว่าละเอียดสวยแค่ไหนนะคะแล้วก็ดูเม็ดตุ้มนะคะมีการตัดลายแบบ เงาเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะเส้นนี้ความยาวอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย สวัสดีค่ะพี่มายุรี วันนี้จะเห็นโอเบอร์เบอร์แล้วก็เห็นทองชัดๆดีไหมคะ ปิ้งเส้นนี้ยาวสิบเจ็ดนะคะตัวนี้ยาวสิบเจ็ดนิ้ว สวยมากเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆอยากให้เห็นลายแบบชัดๆมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ปึ๊บอ่ะตัวถัดไปนะคะ มาส่งความน่ารักให้เพิ่มเติมนะคะตัวนี้นี่น่ารักมากนะคะ สายสองข้างจะเป็นคนละลายกันนะคะตัวสายจะเป็นคนละลาย ปึ๊บนี่ค่ะ แล้วก็สายด้านนี้เป็นลายเลสนะคะสายด้านนี้เป็นลายโซ่ฝรั่ง นี่นะคะใส่ออกมาน่ารักมากตัวนี้ กำไล H วงเล็กสี่สิบห้า สิบสี่จุดห้ามีสองสลึงค่ะพี่เจเจ ทักไลน์ได้เลยนะคะพี่อ่ะเส้นนี้ น่ารักดี นี่นะคะ ตัวนี้ใส่สองข้างจะเป็นประมาณนี้นะคะ สองข้างข้างหนึ่งจะเป็นลายโซ่ฝรั่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็นลายเลสเรียบๆประมาณนี้สวยมากค่ะ ตัวจี้ก็น่ารักดีนะคะปึ๊บ ชึบขยับหน่อยขยับหน่อยนี่นะคะจะได้เห็นลายชัดๆเก๋ๆเลยนะคะพี่นัทนลีสวัสดีค่ะ นี่นะคะสวยไหมตัวน้องก็น่ารักเดี๋ยวเอาน้องออกมาซูมให้ดูดีกว่ามาเส้นเดียวนะคะสำหรับใครที่ชอบน้องแบบน่ารักน่ารักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่านี่เดี๋ยวซูมให้ดูน้องนิดนึงนะคะ เด็กเด็กยุคใหม่นี่รู้จักปะ มิกกี้เมาส์อ่ะ
รู้จัก
อ๋อนึกว่าเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ค่ะน้องก็แบมือข้างนึงเนาะ ดูกางเกงน้องสิคะน่ารักไหม นี่กางเกงน้องน่ารักมากเลยนะคะถุงมือก็น่ารัก ด้านหลังจ้ะ นี่ค่ะ สำหรับเส้นนี้น้ำหนักหนึ่งบาทนะสายเป็นสายทูโทน นี่ค่ะใครสนใจบอกได้นะเดี๋ยวเปิดราคาให้พิเศษเลยนี่ค่ะโอเค ชิ้นต่อไปนะคะเป็นดอกคาเมเลีย สีขาว นี่ค่ะ ตัวนี้สายเป็นลายเบนซ์นะคะแล้วก็งานลงยานะคะจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะลงยาเป็นขาวเพอขาวมุกนะคะตัวนี้เป็นขาวมุกนี่ค่ะ ขอดูหัวใจจี้หัวใจสองสลึงเรามีไหม มีนะคะแล้วก็พี่ดรุณพัฒน์นะคะร้านอยู่ในห้าง Century The Movie Plaza ชั้นสองนะคะโรงหนัง Century จ้ะ สวมหัวสบายๆเอ่อถ้าเป็นพี่ผู้หญิงนะคะแล้วก็มีมวยผมนิดนึงก็แนะนำยี่สิบสี่นิ้วขึ้นไปค่ะแล้วก็ถ้าเป็นพี่ผู้ชายก็ยี่เอาเอา เอ่อยี่สิบสามขึ้นไปค่ะแล้วก็ถ้าเป็นพี่ผู้ชายนะคะก็ยี่สิบสี่นิ้วขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะอ่ะส่งความสวยอีกหนึ่งลายนะคะลายนี้ ตัวนี้เขาแยกกลีบนะคะดูเขาแยกใบเป็นชั้นๆชั้นๆให้นะคะเดี๋ยวโอให้ดูด้านข้างนิดนึงนี่ค่ะ แล้วก็เขาจะลงยาเป็นสีขาวมุกนะคะให้ดูนิดนึงมันจะเหลือบๆแบบ เหลือบๆวิ้งวิ้งนิดนึงนะคะสำหรับตัวจี้น่ารักมากเลยดอกคาเมเลีย สวยเก๋นะคะ ลายโซ่แบนเล็กสองบาทมีไหมครับไม่เข้าใจเลดเหรอคะโซ่แบนเลดเหรอพี่เดียวดาย นี่ค่ะ อ่ะ แล้วก็ มีจี้หัวใจนะคะเมื่อกี้มีคนขอดูสองสลึงนะคะนี่ค่ะแบบที่หนึ่งนะคะ แล้วก็แบบที่สอง